สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องข่อยสุผู้สุขนะครับผม พ้อกับผมบ่าวอ่ำ พงศธร พันหล้อครับผม มา ไปมาเบิ่งคลิปนี้ลำๆ รวยๆ ถืกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้อง มา ต้มปลากดปลาแยงนี่ เฮ้ย ปลากดดีพี่น้องนี่ ไข่พร้อม น้ำแกงขึ้นอีกแล้วพี่น้อง น้ำแกงขึ้นตาเพิ่นเลยไปกลางด่าง เจ้าของบ่ว่างพี่น้อง เวลาบ่หลาย ว่าสิไปยามเพิ่นก็บ่ได้ไป วางใส่นี่แหละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งเช็ดจั่งปัดเอาก็ได้ดอก สิเว้าอันหนึ่งสู่ฟังพี่น้อง อันนี้ผมบ่เคยเว้าไสเด้อ ประสบการณ์ตรงเลยพี่น้องนะครับ ประสบการณ์ตรงจากเฮ็ดช่องยูทูบผมนะครับ แต่ก่อนผมเฮ็ด มันสิมีในเฟซบุ๊ก มันสิมีกลุ่มกลุ่มหนึ่ง หลายกลุ่มเลยนะครับ มันเป็นกลุ่มพวกแลกเปลี่ยนซับ เจ้ากดให้ข้อย ข้อยกดให้เจ้านะครับ ทีนี้มันนี่กดไปกดมา AI มันจับได้พี่น้อง จับได้ เฮาไปแลกเบิ่ง เฮาไปเบิ่งคลิปเขา กดไลค์เขา กดติดตามเขา แล้วมันการที่จับได้ว่าเฮากดเขา เขากดเฮาซี้นะพี่น้อง มันลบเพื่อนเอง มันลบติดตามเอง พอมันลบติดตามเองปุ๊บบัดเนี่ย ยอดนาทีเฮาก็บ่ขึ้น อันนี้ถึงเฮาเฮ็ดจั่งซี้ เฮาไปแลกติดตามกัน แลกติดตาม แลกคอมเมนต์ แลกกดไลค์ กดหยังให้กัน พอเฮาผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ปุ๊บ ยอดวิวเฮาก็สิน้อยนำ แต่บัดนี้ถ้าเฮาบ่เฮ็ดอยู่จั่งซี้ตลอด รายได้เฮามันก็สิบ่ขึ้น เดี๋ยวนี้ช่องยูทูบผมเปิดสร้างรายได้ทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะครับ ผมก็เลย ผมเซาเฮ็ดวิธีการนั้นไปเลย ผมเซาเฮ็ดวิธีการนั้นไปเลย แล้วทีนี้ผมมา เฮ็ดปล่อยไว้เลยครับพี่น้อง ไผติดตามก็ติดตามนะครับ ยอดวิวขึ้นบ่ขึ้นก็ซ่างนะครับ ตอนนี้ก็ยอดวิวก็ขยับจากหลักร้อยขึ้นมาเป็น 200 300 นะครับ โดยที่ผมเซาแลกซับแลกวิวกันในกลุ่มนั้นแล้วนะครับ ผมออกมาเลย ผมออกมา แล้วบัดนี้ก็ยอดวิวก็เริ่มขึ้นมาแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังติ มันมีคนติดตามเฮาอีหลีนะครับ ยอดวิวยอดซับได้ขึ้นโดยที่ แล้วก็รายได้เฮาก็สิขึ้นไปนำ อันนี้ผมมาเว้าเปรียบเปรยกับพี่น้องที่เฮ็ดคลิปคือกันนะครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็น YouTube Facebook เพจนะครับ คือกันหมดครับ คันเฮาไปแลก ต่างคนต่างแลกกัน ยอดวิวก็สิน้อยนะครับ โดยที่คนติดตามบ่แม่นคนติดตามอีหลีนะครับ ที่เขาบ่ได้มักในตัวตนเฮาอีหลีเด้อพี่น้อง นี่แหละ ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ เว้าสู่ฟัง เป็นหยังยอดนาทียอดนั้นคือลบจั่งซี้นะครับ อาจสิเป็นเพราะเหตุการณ์นี้ก็ได้นะครับ สันนิษฐานว่าเด้ ก็เว้าสู่ฟังครับ อันนี้เป็นเรื่องจริง ถึงแม้นเฮาสิแลกกัน ยอดวิวแค่ 100 200 300 รายได้เฮามันก็สิขึ้นช้า เพราะว่าการที่เฮาไปกดแลกให้กันและกันเนี่ย เขาอาจสิเบิ่งคลิปเฮานาทีหนึ่ง อยู่ที่มันบ่ไปฮอดโฆษณา อันนี้พี่น้องเข้าใจเนาะ เบิ่งแค่ 30 วิหรือนาทีหนึ่ง กดถูกใจแล้วก็เลื่อนข้าม ที่เป็นประมาณนี้นะพี่น้อง นี่ประสบการณ์จริงจากผม ที่เคยเฮ็ดช่องยูทูบมานี่พี่น้อง ผมเฮ็ดแบบนี้แหละ แล้วมันบ่ประสบความสำเร็จ เป็นไปบ่ได้พี่น้อง เซาเฮ็ดซะ เซาเฮ็ดแบบที่ว่าแลกให้กันนี่ เซา แล้วเฮาเฮ็ดวิธีใดก็ตามเขาจับได้หมด เห็นจ่มหลายคนนะพี่น้อง ยอดนาทีข้อยลด ยอดชั่วโมงข้อยลด คันเฮ็ดไปดู๋ๆ อาจสิถูกเฟซบุ๊กปิดกั้นได้เด้อพี่น้อง ปิดกั้นการมองเห็น อันนี้คือเรื่องจริงครับ ที่ผมมาเว้าสู่ฟัง แล้วก็ห่าลางคน เฮากดให้บ่กดคืนให้เฮา หมู่เจ้าลองเบิ่ง เจ้าไปติดตามว่า หมู่เจ้าเฮ็ดเรียว หมู่เจ้าเอาเฟซส่วนตัวเฮ็ด แล้วหมู่เจ้าไปกดแอดติดตาม เจ้ากดให้เขา เขากดให้เจ้าอยู่หั่น เป็นหยังผู้ติดตามข้อยคือลดลดล่ะ บางเทื่อเขาตั๋วให้เจ้ากดติดตาม เขากดติดตามเจ้าอยู่ บัดนี้เขาก็ไปกดเซาติดตามเจ้า บ่เชื่อหมู่เจ้าสิอ๋อโลดล่ะ เพราะว่าข้อยเคยเฮ็ดแบบนี้ในยูทูบมาก่อนพี่น้อง ข้อยพ้อมาแล้ว จนข้อยเอือมระอาเลย โอ้ย แซ่บพี่น้อง เอาครับ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผม บ่าวอ่ำ พงศธร พันหล้อ ให้คลิปต่อๆ ไปครับผม สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ แซ่บๆ คือเก่าแหละครับพี่น้อง